เอาละครับ น้องปุญเล่นบอลแล้วครับ เอาหนูก็เล่นบอลไปสิลูก
เล่นกล้องดีกว่า
ตายแล้วตายแล้วโอ้ยปูไต่ปูไต่เว้ยน่ากลัว
หลอกแม่เลยหลอกแม่เลย
ไปเล่นบอลกับพ่อเลย
แลบลิ้นหลอกแม่เลย แลบลิ้นหลอกแม่เลยว่า
โอ้โหโหลโหลโหล ว้ายโหลโหลโหล โอ้โห เอาแล้วไงอีกอ่ะ ไปนู่นลงไปเล่นกับพ่อนู่นไป ไปเร็วเร็วเลย เอาไปแล้วลงไปเล่นกับพ่อเลย โอ
แลบลิ้นหล้อกแม่เลยนี่แหวเลย
ย
แหว
ว้าย
แหว
ว้าย
<laughs>
น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวมาก เฮ้ยน่ากลัวมาก ไขมันพ่อเนี่ย เหลอเหลอไหนลองเสียงดังเสียงดังยังไงเสียงดังยังไงลูก เสียงดังสิ โอ้ยลูกใหญ่ลูกใหญ่ เอายกบอลยกบอลยกบอลเร็วๆยกบอลยังไงยังไง โอ้โหเก่งเก่งเก่งยกบอลยกบอลเข้า โอ้โหโอ้โห
อู้ ย
เก่งเก่ง อ้าว มีคิดมีคิดโอ้โหโอ้โหยุ่งยุ่งยุ่ง
ทุ่มทุ่มทุ่มเลย
ฮึบโอ้โห
<laughs> ไม่ไป
ต้องใช้เสียงด้วย
เออ
โอ้ยต้องใช้เสียงด้วยนะ เอาเร็วเข้าเร็วเข้า มันต้องใช้เสียงขนาดนั้นเลยเหรอลูก พอยังพอยัง
ค่อยๆใจเย็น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 
พอยังพอยัง พอนะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองเลยทุ่มเลยทุ่มเว้ยเก่งเก่งเก่ง อันนี้ลูกเล็กลูกเล็ก